สวัสดีครับคุณผู้ชม โครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือหมู่บ้าน The Miracle Plus พระราม สอง จาก วี ไอ พี Group นะครับ รูปแบบของโครงการ The Miracle Plus เป็นหมู่บ้านจัดสรรเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ สามสิบสาม ไร่ครับ จัดออกมาเป็นบ้านทั้งหมด สองร้อยสิบ ยูนิต ซึ่งแบบบ้านส่วนใหญ่จะเป็นบ้านแฝดนะครับ มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ยูนิตด้วยกัน และที่เหลือก็จะเป็นบ้านเดี่ยวอีก ยี่สิบสอง ยูนิตครับ ภายในโครงการจะจัดออกมาเป็นอย่างไรวันนี้เราจะพาไปดูกันครับ
คุณผู้ชม Product ของที่นี่มันจะมีทั้งบ้านเดี่ยวและบ้านแฝด
ครับ
แต่หลักๆที่เขาทำเนี่ยจะมีบ้านแฝดเป็นหลักเลยคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งบ้านแฝดที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นบ้านสองหลังที่เอาผนังมาเชื่อมกันแบบนี้คุณผู้ชม
อืม
แต่บ้านเดี๋ยวนี้ที่เป็นบ้านแฝดอย่างบ้านแฝดที่เราเห็นอยู่ด้านหลังอะคุณผู้ชม
ครับ
เขาแยกบ้านออกจากกันแล้วมีฟังก์ชันบางส่วนที่เชื่อมกันเท่านั้นเองอย่างนี้นะครับ
อืม ลักษณะของบ้านเนี่ยเขาจะเป็นบ้านสองชั้นแบบนี้นะครับตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินขนาดเริ่มต้นที่ประมาณ
อืม
สามสิบเจ็ด ตารางวานะครับผมไปจนถึงประมาณ ห้าสิบสอง ตารางวาก็มีนะครับสำหรับบ้านที่เป็นบ้านแปลงมุมนะครับ
อืม
ส่วนพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะฮะจัดฟังก์ชันออกมาเป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำแล้วก็ สอง ที่จอดรถนะครับผม
พอเข้ามาในบ้านปุ๊บเนี่ยฟังก์ชันที่เราจะเจออันดับแรกเลยแน่นอนก็จะเป็นฟังก์ชันรับแขก
อืม
ซึ่งเขาก็จะวางโซฟารับแขกมาให้ดูแบบนี้คุณผู้ชม
ครับผม
ตัวพื้นที่วางโซฟาเนี่ยเรียกว่าพื้นที่แนวยาววางได้ประมาณสักโซฟาสามที่นั่งก็พอแล้ว
อืม ครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เรียกว่า utility area คุณผู้ชมคือมันเป็นพื้นที่ที่ปล่อยโล่งๆเอาไว้
อืม อืม เป็นส่วนที่เชื่อมจากด้านหน้าไปยังโซนหลังบ้านนะครับ
ใช่แต่ในความเป็นจริงอ่ะคุณผู้ชมมันแล้วแต่เราเราอยากจะจัดบ้านเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็กั้นเลยเอาตู้เอาอะไรต่างๆมากั้นพื้นที่ตรงนี้ได้
อืม อืม
ด้านในจะได้เป็นพื้นที่ที่เป็น private zone หน่อย
ส่วนถัดมาทางฝั่งนี้คุณผู้ชมจะเป็นบันไดขึ้นชั้นสอง แต่เดี๋ยวเราเรายังไม่ไปดูนะครับ เรามาดูพื้นที่ใต้บันไดตรงนี้ก่อน พอเราเดินมาตรงนี้มันจะมีสเต็ปนิดนึงนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาทำเป็นส่วนของห้องน้ำและพื้นที่ใต้บันไดตรงนี้เขาทำเป็นห้องเก็บของนะครับ
คุณผู้ชมตัวบันไดเนี่ยเขาวางไว้ตรงกลางบ้านพอดีเลยนะ
อืม
เรียกว่าเป็นจุดคั่นกลางระหว่างพื้นที่สวยงามที่อยู่ทางตอนหน้าเราจัดเป็นพื้นที่รับแขกได้นะครับกับพื้นที่ที่ใช้งานจริงจังด้านหลังซึ่งเขาจัดมาเป็นส่วนที่เรียกว่าส่วนรับประทานอาหารกับครัวแล้วก็พื้นที่ที่เป็น
อืม อืม ครับ
utility area นะครับส่วนพื้นที่ถัดมาก็จะเป็นพื้นที่ที่เขาทำเป็นครัวไว้นะครับในความเป็นจริงอะครัวเราจัดได้หลากหลายรูปแบบนะคุณผู้ชมแต่ครัวของที่นี่ที่เขาจัดมาในบ้านตัวอย่างเขาทำเป็นครัวตัว
อืม
U แบบนี้นะครับ
ครับ
พื้นที่เก็บของเก็บอาหงอาหารเก็บอุปกรณ์ต่างๆมันจะได้เก็บได้เยอะหน่อยนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเปิดออกไปด้านหลังบ้านได้คุณผู้ชม
อืม
ด้านหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นลานซักล้างซึ่งเขาก็จะเทเป็นพื้นคอนกรีตไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก่อนที่จะขึ้นไปชั้นสองอยากจะให้คุณผู้ชมดูเรื่องของบันไดก่อน คือบ้านหลังนี้เขาให้พื้นที่บันไดมาเยอะนะคือบันไดจะได้เป็นโถงบันไดขนาดใหญ่เลยแล้วก็ตรงส่วนกับตัวตรงนี้ก็จะเป็นชานพักเนี่ยก็จะเป็นชานพักขนาดใหญ่เชื่อมกันแบบนี้เลย
อืม ใช่ อืม ครับผม
นะครับ คุณผู้ชมพอขึ้นมาที่ชั้นสองเราจะมาเจอพื้นที่ที่เรียกว่าโถงหน้าห้อง ซึ่งมันจะแยกไปยังห้องต่างๆสี่ห้องคือห้อง
ครับ
Master Bedroom ทางด้านนู้น
อืม
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ซึ่งใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนเล็กสองห้องทางด้านนี้คุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ
ส่วนห้องน้ำเนี่ยที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนสองห้องเขาก็จะให้พื้นที่มาเยอะพอสมควรตรงนี้เปิดประตูมาจะเจอส่วนแห้งอันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์ของ American Standard นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ shower box นะครับก็มีพื้นที่ยืนอาบพอประมาณนะครับ
ตัวห้องนอนเล็กทั้งสองห้องเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะวางอยู่โซนที่อยู่ด้านหลังบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องนี้ก่อนนะฮะขนาดของห้องนอนเล็กทั้งสองห้องเนี่ยมันพอๆกันคุณผู้ชมห้องนี้เขาก็จะจัดมาเป็นแบบลักษณะคือห้องลูกชายอะนะฮะก็เรามาดูแนวทางการจัดเฟอร์นิเจอร์ของเขาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้นะครับเตียงนี่เขาวางเตียงขนาดสามฟุตครึ่งนะฮะวางชิดผนังไปเลยเพราะว่ามันมันมีเด็กนอนอยู่คนเดียวก็ลุกขึ้นลุกลงจากเตียงทางฝั่งนี้นะครับพื้นที่ข้างเตียงฝั่งนู้นจะได้ไม่ต้องใช้นะครับแล้วก็ด้านใต้เตียงเนี่ยอันนี้เขาจะทำเป็นลิ้นชักสำหรับเก็บของได้ตลอดแนวเลยนะครับทำให้สังเกตว่าเตียงเนี่ยมันจะมีขนาดสูงขึ้นมาจากปกตินิดนึงนะครับส่วนพื้นที่ปลายเตียงตรงนี้เนี่ยอันนี้สามารถบิ้วเป็นชั้นวางของเก็บของแบบนี้ก็ได้นะครับคือคุณผู้ชมจะทำเป็นชั้นแบบโปร่งๆโล่งๆแบบนี้ก็ได้อันนี้จะเน้นโชว์ของแต่ถ้าเกิดสมมุติอยากจะให้มันเก็บของจริงจังหน่อยเนี่ยก็ทำเป็นชั้นที่มันมีบานปิดก็จะดีกว่านะครับส่วนทีวีก็จะติดปลายเตียงแบบนี้ก็ได้นะครับส่วนพื้นที่ข้างเตียงที่เหลืออีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเป็น ลักษณะพื้นที่เนี่ยเขาจะจัดเฟอร์นิเจอร์เป็นรูปตัว L แบบนี้นะครับโดยที่ลักษณะการจัดเนี่ยเขาจะ built-in ตัวตู้เสื้อผ้าตัวนี้รวมกับชุดที่เป็นชุดโต๊ะทำงานตรงนี้เขาเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเดียวกันไปเลยนะครับทำให้มันใช้พื้นที่ได้ค่อนข้างเกิดประโยชน์สูงสุดนะ ตัวโต๊ะเนี่ยเขาจะยาวไปจนถึงผนังด้านในเลยนะครับสามารถวางของข้างในได้ส่วนตรงนู้นก็จะมีชั้นวางของเก็บของด้านบนได้อีกนะครับใต้โต๊ะตรงนี้ก็จะมีชั้นวางของตรงนี้ก็มีลิ้นชักอีกนะครับส่วนเก้าอี้ก็วางตรงนี้ซึ่งตำแหน่งของการวางโต๊ะตรงนี้อยู่ตรงนี้ดีแล้วนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ติดกับหน้าต่างทำให้เวลาเด็กเขานั่งทำงานอะไรตรงนี้ก็จะได้แสงธรรมชาติไปด้วยครับ
คุณผู้ชมห้องนี้เรียกว่าจัดห้องนอนมาเป็นห้องนอนสำหรับเด็กหนึ่งคนเรียกว่าเกือบจะ mirror กับห้องที่บูมพาไปดูเลยนะคุณผู้ชมแต่ไอเดียที่อยากจะพาคุณผู้ชมดูห้องนี้มันมีเรื่องที่แปลกหน่อยก็คือเขาพยายามจัดห้องเนี่ยให้มันดูโปร่งๆโล่งๆแต่มีพื้นที่เก็บของเยอะๆนะครับอย่างตรงนี้วางเตียงสามฟุตครึ่งไว้ก็จริงแต่หัวเตียงมันเป็นพื้นที่เก็บของได้ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เก็บของตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เก็บของได้นะครับแล้วก็ตรงปลายเตียงเนี่ยที่เขาทำเป็นเคาน์เตอร์ยาวติดผนังที่เป็นผนังหน้าต่างเปิดรับแสงธรรมชาติได้รับลมได้เนี่ยเวลาเด็กมานั่งทำการบ้านหรือทำงานตรงนี้สามารถได้แสงธรรมชาติเปิดรับลมธรรมชาติได้เพราะว่าตรงนี้มันมีหน้าต่างด้วยเวลาเปิดหน้าต่างสองช่องลมมันจะโกรกผ่านห้องนี้เลยนะครับแล้วพื้นที่อ่ะมันจะเก็บของได้นะคุณผู้ชมเก็บของตรงนี้ก็ได้เก็บของด้านข้างก็ได้นะครับพื้นที่เก็บของมันจะค่อนข้างเยอะเป็นไอเดียในการจัดตกแต่งห้องที่น่าสนใจทีเดียวคุณผู้ชมครับห้อง Master Bedroom จะวางอยู่ตรงข้ามกับห้องนอนเล็กทั้งสองห้องนะครับ รูปแบบของการจัดห้องนี้เขาก็จะวางเตียงหกฟุตไว้ตรงนี้เลยตรงกลางห้องเลยนะครับ
ครับผม
เหลือพื้นที่สองข้าง symmetry ขนาดเท่ากันไว้วางโต๊ะหัวเตียงทั้งสองด้าน
อืม อืม
เราจะได้เอาไว้แบบเก็บพวกโทรศัพท์มือถือนาฬิกาปงนาฬิกาปลุกอะไรต่างๆต่างคนต่างมีพื้นที่เก็บเพราะห้องนี้น่าจะนอนกันสองคนแหละนะ
ส่วนระยะปลายเตียงเนี่ยเหลืออีกพอสมควรคุณผู้ชม อันนี้เขาวางจัดทีวีขนาดประมาณสัก สี่สิบ กว่านิ้วนิดหน่อยนะฮะ
อืม
คือความจริงจะใส่ทีวีขนาด ห้าหกสิบ นิ้วก็ได้เพราะถ้าเกิดถ้าเกิดเรานอนดูปลายเตียง
ใช่ใส่ได้เลย
แต่ตรงเนี้ยคุณผู้ชม
อืม
ถ้าเกิดเราติดทีวีขนาดไม่ใหญ่มากเนี่ย ผมแนะนำให้มีโซฟาเล็กๆสักอันนึงนะฮะวางไว้ตรงนี้ให้เรานั่งดูทีวีจากปลายเตียงได้นะครับ
อืม อืม โซฟาที่วางปลายเตียงนี่ไม่ใช่แบบให้ภรรยาเรานั่งห้อยขาแล้วเรานั่งนวดไว้ตรงนี้เลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่
ส่วนพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมเขาจะมีระเบียงด้วยนะซึ่งระเบียงเนี่ยมันจะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้แล้วทำเป็นระเบียงขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับตัวระเบียงเนี่ยจะทำเป็นระเบียงขนาดนี้คุณผู้ชมแล้วก็จะกั้นด้วยเรียกว่า ตัวกระจกนิรภัยแบบนี้มันจะได้ดูโปร่งๆนะครับคุณผู้ชมพื้นที่ระเบียงตรงนี้เราจะทำเป็นพื้นที่จัดสวนจัดเป็นต้นมงต้นไม้ก็ได้นะครับเพราะว่าคอมเพรสเซอร์แอร์เขามีพื้นที่วางแยกต่างหากอยู่แล้วครับคุณผู้ชม
อืมใช่แล้วครับ ส่วนพื้นที่ถัดมานะคุณผู้ชมจะเป็นทางเดินเข้าไปอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมาพบกับตู้เสื้อผ้านะครับ ซึ่งเขา built-in เข้าไปในตัวในผนังเลยนะฮะ เราจะไม่เห็นตู้เสื้อผ้ายื่นๆออกมานะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตรงนี้จะเป็นทางเข้าห้องน้ำแล้วตรงนี้ก็จะวางพวกโต๊ะสำหรับเป็นโต๊ะแต่งหน้าโต๊ะอเนกประสงค์อะไรนิดหน่อย แล้วด้านหลังตรงนี้มันจะอยู่ติดกับหน้าต่างที่สามารถเปิดระบายอากาศแบบนี้ได้นะครับ ความจริงเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นห้อง Master Bedroom นะฮะ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยแค่นี้อาจจะไม่พอนะครับ ถ้าเกิดมีแค่สองบานเนี่ยคุณผู้ชายอาจจะเหลือประมาณครึ่งตู้ประมาณอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนคุณผู้หญิงก็เอาพื้นที่ส่วนใหญ่ไปนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าตู้เสื้อผ้าอาจจะเก็บไม่พอความจริงมันยังมีทางเลือกได้คุณผู้ชมเราจะเอาตู้เสื้อผ้ามาอยู่บริเวณฝั่งปลายเตียงตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนทีวีก็ไม่ต้องดูทีวีในห้องหรอกนะครับ มันเสียสายตา
อืมเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
นะครับหรือหรือไม่ก็เอาตู้เสื้อผ้าไปไว้ด้านข้างเตียงอีกฝั่งหนึ่งก็ยังพอทำได้ มันยังพอมีระยะที่พอจะจัดได้ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ส่วนห้องน้ำเนี่ยจะมีทางเข้าอยู่บริเวณนี้คุณผู้ชมเราพามาเข้ามาดูห้องน้ำอีกนิดนึงนะครับ ห้องน้ำภายใน Master Bedroom เนี่ยลักษณะที่เขาจัดมาเขาก็จะมีตัวอ่างล้างหน้าของ American Standard วางไว้แบบนี้นะครับ ด้านข้างเนี่ยก่อเป็นเคาน์เตอร์นะฮะเพื่อให้เราสามารถวางของนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมได้อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวโถสุขภัณฑ์ก็จะให้ของยี่ห้อเดียวกันมานะครับ ผนังเนี่ยเขาจะปูกระเบื้องใส่มาจนถึงเพดานด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ด้านในสุดตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันสำหรับอาบน้ำนะครับ ก็จะเป็นตัวติด rain shower ติดอะไรมาให้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าตรงนี้เขาจะมีตัวฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาคือมีส่วนที่สามารถนั่งอาบน้ำเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ